สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปดูเขาคัดเมล็ดกัน ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวัน packing นั่นเอง ก็คือวันนี้จะต้องแพ็คกาแฟแล้วก็ส่งของวันนี้นะคะ แต่ว่ามีเมล็ดที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้คัดจากเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราคั่วกันเยอะมาก แล้วก็ มีคั่วตัว Vanilla Sky ไปด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะคะ ว่าเขาจะคัดกันยังไงว่าเมล็ดไหนที่ใช้ได้เมล็ดไหนที่ใช้ไม่ได้ เมล็ดไหนที่เป็น defect หรือตำหนินั่นเองอันเมล็ดที่เราจะต้องเอาออกเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูเราต้องมีหมวกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเขตผลิตเนาะ ไป ทุกคนคะและนี่ก็คือพี่หมูเป็นหัวหน้าห้อง QC ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่หมูกันว่าหลังจากที่กาแฟเนี่ยคั่วเสร็จแล้วแล้วก็ถูกเข้าห้องนี้ทำอะไรบ้าง
หลังจากกาแฟคั่วนะคะที่ผ่านการคั่วเสร็จแล้วเนาะก็จะถูกเข้ามาที่ห้องคัดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคัดในส่วนของตัว defect ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น partial black หรือตัว ที่เป็น crater นะคะ เป็นหลุมอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
หรือว่าตัวที่เป็นแมลงเจาะนะคะ ตัวที่เป็นแผลแบบอาจจะเกิดการเฉือนการหั่นจากการเครื่องสีอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะคัดออกที่ เขา สักครึ่งเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะคัดออก หรือว่าเม็ดไหม้เนาะ เม็ดไม่สุกอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการคัดออกคัดทิ้ง ซึ่ง สามารถมาดูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคัด city อยู่นะคะ
ซิตี้เป็นคั่วอ่อน
city เป็นขั้วอ่อนนะคะ ก็จะมีการคัดดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวของอันนี้เนาะ เม็ดเขาก็จะถูกเฉือนมานะคะ อันนี้
อ๋อเป็นเม็ดเฉือน
ถูกเฉือนแบบเราจะเหมือนเจอเครื่องเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นชัดเลย
ก็จะมี อย่างนี้ออกมานะคะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะมีตัวอย่างนี้ก็จะเป็นขั้วไม่สุก เนาะ
คั่วไม่สุกก็คือมันอ่อน
ขั้วไม่สุกสีเขาจะอ่อนกว่าปกติ
สีมันจะอ่อน
นะคะ ถ้าเทียบกันระหว่างเม็ดปกติเนาะกับเม็ดที่คั่วไม่สุก
อืม
นะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็น partial black เม็ดแมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีอยู่
อืม หน้าตามันดูออกเลย
อือฮะ อันนี้
ว่ามันไม่สมบูรณ์
ตัวแบบนี้นะคะ
นี่นะทุกคน
หรือว่าอันนี้ก็ไม่สุกเหมือนกันแล้วก็เป็นสองสีเนาะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
จะเห็นด้านหนึ่ง
นี่ อันนี้
เห็นไหม
ไม่สุก เป็นสองสี
ก็จะประมาณนี้
แล้วหลังจากที่เราคัดเสร็จแล้ว อย่างวันนี้ก็คือจริงๆเป็นวัน packing พอเราคัดเสร็จเราก็จะนำมา
ใช่ค่ะ
ทำอะไรต่อคะ
พอเราคัดเสร็จนะคะเราก็จะเอา มาผสมกันนะคะ
อ๋อ
มากาแฟในแต่ละหม้อสมมุติว่าเราคั่ว city ไป5หม้ออย่างเงี้ยเราก็เอา city ทั้ง5หม้อเนี่ยมาผสมกันแล้วก็ จะทำการแพ็คส่งให้ลูกค้า
ก็คือบรรจุใส่ในถุง
ค่ะ บรรจุใส่ในถุงใช่ค่ะ
ซึ่งกาแฟก็จะมีตัวที่แบบตัว blend อะไรอย่างนี้ก็ต้องมาผสมกันด้วย
ใช่ค่ะถ้าตัว blend เราก็ผสมตามสัดส่วนนะคะที่เราได้คิดขึ้นมาเนาะว่า
เป็นสูตรลับสูตรลับ
สูตรลับแต่ละตัวนะคะมีอะไรบ้างเป็นส่วนผสมเงี้ยค่ะแล้วเราก็จัดการผสมแล้วก็แพ็คส่งออกไปให้เขาทำการบรรจุถุง
คืออย่างวันนี้เราทำงานเสร็จในวันเดียวเลยก็คือบรรจุแล้วก็ packing ลงกล่องแล้วก็ส่งเลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ถ้าเรารอบคั่วเรามีวันจันทร์เนาะวันอังคารเราก็จะเป็นแบบแพ็ค แล้วก็ส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะแพ็คใส่ถุงแล้วก็ส่งให้ลูกค้า
โอเคค่ะ วันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จัก Defect อีก ก็คือเอาไปอ่านต่อกันในบทความเว็บไซต์อะไรก็ว่าไป เดี๋ยววันนี้เราไม่กวนทีมคัดแล้วนะคะ ขอบคุณพี่หมูมากๆ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่คัดอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่า
นี่น้องๆเลย
น้องๆ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ บาย นักดื่มทั้งหลายอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา Preda Roasting House นะคะ แล้วถ้าใครอยากให้พลอยพาไปดูอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาได้เลย